คุณรู้ไหมว่าก่อนนอนคือช่วงเวลาที่จิตใต้สำนึกเปิดรับมากที่สุด ถ้าคุณใช้เวลานี้จินตนาการเหมือนได้สิ่งที่ต้องการแล้วชีวิตคุณอาจเปลี่ยนไปทั้งชีวิต คลิปนี้จะสอนวิธีง่ายๆที่ใครก็ทำได้เพื่อใส่ภาพใหม่เข้าไปแทนความเชื่อเดิม คุณจะได้รู้เคล็ดลับที่ทำให้จินตนาการกลายเป็นความจริงที่สัมผัสได้จริง และเมื่อทำต่อเนื่องทุกคืนโลกภายนอกจะสะท้อนสิ่งที่คุณสร้างในใจกลับมาหาคุณ ทำไมชีวิตไม่เปลี่ยนสักที คุณเคยรู้สึกไหมว่าคุณพยายามแล้วอดทนแล้ว แต่สิ่งที่คุณต้องการก็ยังไม่เกิดขึ้น วันนี้เราจะพาคุณไปเจอกับความลับของ NevilleGoddard ชายผู้ที่เชื่อว่าจินตนาการคือพระเจ้าและความจริงทุกอย่างเริ่มต้นจากใจเรา ถ้าคุณฟังจนจบคุณจะได้วิธีลงมือปฏิบัติที่ใช้ได้จริง และอาจเปลี่ยนชีวิตคุณได้ตลอดไป NevilleGoddard คือใคร NevilleGoddard เป็นครูทางจิตวิญญาณในศตวรรษที่ 20 เขาสอนเรื่องที่เรียกว่ากฎแห่งการสันนิษฐาน เขาบอกว่าสิ่งที่คุณสมมติว่าจริง และรู้สึกว่ามีแล้วจะปรากฏในโลกภายนอก 3 ความลับหลักจาก เนวิล 1. จินตนาการคือผู้สร้างความจริง เมื่อ NevilleGoddard พูดว่าจินตนาการคือผู้สร้างความจริง เขาไม่ได้หมายถึงจินตนาการในแบบเพ้อฝันลอยๆที่คิดเล่นๆแล้วจบไป แต่หมายถึงการใช้พลังงานของจินตนาการเป็นเครื่องมือกำหนดสิ่งที่จะเกิดขึ้นจริงในโลกภายนอก ลองคิดดูว่าสิ่งที่เราเห็นรอบตัวในปัจจุบัน ไม่ว่าจะเป็นบ้านที่เราอยู่รถที่เราขับโทรศัพท์ที่เราใช้ ครั้งหนึ่งมันเคยเป็นเพียงภาพในใจของใครบางคนเท่านั้น นักออกแบบเคยวาดภาพบ้านก่อนที่จะสร้างจริง วิศวกรเคยจินตนาการรถก่อนที่มันจะวิ่งบนถนน นักประดิษฐ์เคยคิดถึงโทรศัพท์ในใจก่อนที่มันจะอยู่ในมือเราทุกวันนี้ ทุกสิ่งเริ่มต้นจากความคิดและภาพในใจเสมอ สิ่งนี้หมายความว่าชีวิตปัจจุบันของเราก็เป็นผลสะท้อน จากจินตนาการในอดีตของเราเอง ความคิดความเชื่อและภาพที่เราสร้างซ้ำๆอยู่ภายใน ได้หล่อหลอมให้กลายเป็นความจริงภายนอกโดยไม่รู้ตัว เช่นถ้าคนคนหนึ่งจินตนาการอยู่เสมอว่าชีวิตฉันยากลำบากเงินหายาก ความเชื่อนี้ก็จะสะท้อนออกมาในสถานการณ์จริงที่เขาพบเจอ กลายเป็นความจริงที่ดูเหมือนหลีกเลี่ยงไม่ได้ แต่ในทางตรงกันข้ามหากใครสักคนเลือกจะจินตนาการซ้ำๆว่าฉันมีเงินฉันใช้ชีวิตอย่างอิสระ ความรู้สึกและพลังงานที่เกิดขึ้นจากภาพในใจนั้น จะสร้างสถานการณ์ที่ทำให้เขาได้สัมผัสกับความจริงรูปแบบใหม่ สิ่งที่เนวิลย้ำคือไม่ใช่แค่ภาพแต่คือความรู้สึก การจินตนาการที่ทรงพลังที่สุดคือการทำให้หัวใจเรา เชื่อและรู้สึกว่ามันเกิดขึ้นแล้วจริงๆในปัจจุบัน ยกตัวอย่างเช่นหากคุณอยากได้งานใหม่ การนั่งคิดว่าฉันอยากได้งานใหม่จะมันยังเต็มไปด้วยความรู้สึกขาดแคลน เพราะคุณกำลังพูดจากมุมมองว่าฉันยังไม่มี แต่ถ้าคุณหลับตาแล้วจินตนาการว่ามีเพื่อนโทรมาบอกว่ายินดีด้วยนะได้งานใหม่แล้ว พร้อมทั้งใส่ความรู้สึกดีใจภูมิใจและโล่งใจลงไปด้วย จิตใจคุณจะเริ่มเชื่อว่ามันเกิดขึ้นแล้วในตอนนี้ เมื่อคุณเชื่อความเชื่อนั้นจะเปลี่ยนพลังงานที่คุณส่งออกไป โลกภายนอกเหมือนกระจกที่สะท้อนกลับมา คุณยิ้มมากขึ้นมีความมั่นใจมากขึ้น เดินเข้าหาโอกาสโดยไม่รู้ตัว และในที่สุดสถานการณ์จริงก็จะปรับเปลี่ยน ให้สอดคล้องกับความเชื่อใหม่ที่คุณปลูกไว้ในใจ การใช้จินตนาการในปัจจุบัน สิ่งสำคัญคือคุณต้องใช้จินตนาการ ไม่ใช่ในอนาคตที่ไกลเกินเอื้อมแต่ในปัจจุบันนี้ เพราะเนวิลบอกว่าจิตใจของเรามีชีวิตอยู่ในปัจจุบันเท่านั้น ถ้าคุณอยากร่ำรวยอย่าจินตนาการว่าสักวันหนึ่งฉันจะรวย เพราะนั่นคือการผลักความฝันไปอยู่ในอนาคตที่ไม่เคยมาถึง แต่จงจินตนาการเหมือนว่าคุณรวยแล้วในตอนนี้ เช่นคุณเห็นตัวเองโอนเงินให้พ่อแม่ หรือคุณนั่งจิบกาแฟสบายๆ โดยไม่ต้องกังวลเรื่องค่าใช้จ่าย ภาพเหล่านี้ต้องถูกสร้างขึ้นในปัจจุบันเพื่อให้จิตใจคุณเชื่อว่ามันเป็นจริงอยู่แล้ว และเมื่อความเชื่อนี้แน่นแฟ้นโลกภายนอกก็จะสะท้อนกลับมาให้คุณได้สัมผัสจริง ตัวอย่างในชีวิตจริง คนที่จินตนาการว่าตัวเองพูดต่อหน้าคนจำนวนมากด้วยความมั่นใจ เมื่อถึงเวลาจริงเขากลับพูดได้อย่างลื่นไหล เพราะใจของเขาซ้อมจนเชื่อว่าทำได้แล้ว นักกีฬาที่จินตนาการว่าตัวเองวิ่งเข้าเส้นชัยซ้ำๆในหัว ร่างกายเขาตอบสนองตามภาพนั้นและทำได้จริงในสนาม หรือแม้แต่ในชีวิตประจำวันถ้าคุณจินตนาการว่าการประชุมวันนี้จะผ่านไปอย่างราบรื่น คุณจะเดินเข้าห้องประชุมด้วยพลังงานมั่นใจ และบรรยากาศจริงก็มักจะไหลไปในทิศทางนั้น บทสรุป จินตนาการสร้างความจริงไม่ใช่คำพูดสวยๆ แต่มันคือกฎของชีวิต คุณไม่จำเป็นต้องรอให้สถานการณ์ภายนอกเปลี่ยนไปก่อนถึงจะมีความสุข แต่คุณสามารถเลือกจินตนาการและรู้สึกถึงสิ่งที่คุณต้องการได้ทันทีในตอนนี้ และเมื่อคุณทำซ้ำๆจนกลายเป็นธรรมชาติ คุณจะเริ่มเห็นว่าโลกจริงของคุณค่อยๆ ขยับเข้าหาภาพที่คุณสร้างไว้ในใจ เพราะสุดท้ายแล้ว ชีวิตภายนอกคือภาพสะท้อนของจินตนาการภายในคุณเอง 2. กฎแห่งการสมมุติ สิ่งที่คุณเชื่อว่ามีแล้วจะกลายเป็นจริง เมื่อ NevilleGoddard พูดถึงกฎแห่งการสมมุติ เขาหมายถึงการที่เราสามารถสมมุติหรือตั้งสมมุติฐาน ในใจว่าสิ่งที่เราต้องการเกิดขึ้นแล้วจริงๆ และดำรงชีวิตจากจุดนั้นทันที ไม่ใช่รอให้หลักฐานภายนอกมายืนยันก่อน แต่คือการเชื่อว่ามันเป็นจริงในปัจจุบันนี้ ต่างจากความคิดแบบทั่วไปที่ว่าฉันจะเชื่อก็ต่อเมื่อเห็น กฎนี้กลับทำงานในทางตรงกันข้ามว่าคุณจะเห็นก็ต่อเมื่อคุณเชื่อก่อน ทำไมการสมมุติถึงเปลี่ยนความจริงได้ เพราะสิ่งที่เราเชื่อคือพลังงานหลัก ที่เราส่งออกไปตลอดเวลา หากคุณเชื่อว่าฉันไม่คู่ควรกับความรักดีๆ คุณก็จะสังเกตเห็นและดึงดูดแต่คนที่ทำให้คุณผิดหวัง แต่หากคุณเปลี่ยนสมมุติฐานใหม่เป็น ฉันคู่ควรกับความรักที่มั่นคงและจริงใจ คุณจะเริ่มมองเห็นโอกาสใหม่ๆ ดึงดูดคนใหม่ๆ และปล่อยวางสิ่งที่ไม่สอดคล้องออกไป โลกภายนอกเหมือนกระจกเงาที่สะท้อนสิ่งที่อยู่ภายใน ถ้าภายในของคุณเต็มไปด้วยความเชื่อแบบไหน ภายนอกก็จะต้องจัดเรียงตัวเองให้ตรงกับความเชื่อนั้นเสมอ การใช้กฎแห่งการสมมุติในการปัจจุบัน กฎนี้ทำงานได้ผลเมื่อคุณนำมาใช้ในปัจจุบัน ไม่ใช่ผลักออกไปในอนาคต เช่น ถ้าคุณอยากมีเงินมากขึ้นอย่าคิดว่าสักวันฉันจะรวย เพราะนั่นคือการผลักมันไปอยู่ในอนาคตที่ไม่มีวันมาถึง แต่จงตั้งสมมติฐานว่าฉันมีเงินแล้วในตอนนี้ คุณอาจจินตนาการว่าตัวเองโอนเงินให้ครอบครัว ซื้อของที่อยากได้หรือเห็นบัญชีที่มียอดเงินสูง และใส่ความรู้สึกดีใจโล่งใจและมั่นคงลงไปในภาพนั้น ถ้าคุณอยากประสบความสำเร็จในการทำงาน อย่าพูดว่าฉันหวังว่าวันหนึ่งฉันจะได้เลื่อนตำแหน่ง แต่จงเชื่อว่าฉันคือคนที่มีความสามารถและกำลังทำงานในตำแหน่งใหม่นั้นแล้ว คุณอาจสมมุติว่าคุณได้ยินเพื่อนร่วมงานเรียกคุณด้วยตำแหน่งใหม่ หรือเจ้านายจับมือแสดงความยินดี ถ้าคุณอยากมีความรักที่ดีอย่าอยู่ในพลังงานของการรอคอย แต่จงอยู่ในพลังงานของการมีแล้ว คุณสามารถจินตนาการฉากง่ายๆ ว่าคุณกำลังนั่งดื่มกาแฟกับใครสักคน หัวเราะและรู้สึกถึงความอบอุ่นในใจ ความรู้สึกคือกุญแจ สิ่งสำคัญที่สุดของกฎนี้คือความรู้สึกไม่ใช่คำพูดลอยๆ การสมมติว่ามีแล้วจะได้ผลก็ต่อเมื่อคุณรู้สึกจริงว่ามันเกิดขึ้นแล้ว ตัวอย่างเช่นการพูดว่าฉันรวยแล้ว โดยที่ในใจยังเต็มไปด้วยความกลัวและความขาดแคลน จะไม่ก่อให้เกิดพลังงานสร้างสรรค์ แต่ถ้าคุณรู้สึกเหมือนการใช้ชีวิตของคุณเปลี่ยนไปแล้วจริงๆ คุณจะส่งคลื่นพลังงานแบบใหม่ออกไป ซึ่งจักรวาลก็จะตอบสนองกลับมา ตัวอย่างในชีวิตจริง นักกีฬาระดับโลกหลายคนใช้เทคนิคนี้ พวกเขาสมมุติว่าตัวเองชนะแล้ว และรู้สึกถึงชัยชนะก่อนการแข่งขันจริง ผลลัพธ์คือร่างกายและจิตใจทำงานสอดคล้องกับความเชื่อนั้น คนที่เปลี่ยนสมมุติฐานจากฉันไม่คู่ควรกับความรัก ไปเป็นฉันคู่ควรกับความรักดีๆ มักจะเล่าตรงกันว่าพวกเขาเจอคู่ชีวิตที่ตรงใจในเวลาสั้นๆ หรือแม้แต่ในชีวิตประจำวันถ้าคุณสมมุติว่า วันนี้จะเป็นวันที่ราบรื่นและเต็มไปด้วยโอกาส คุณจะเดินออกไปด้วยรอยยิ้ม และสิ่งที่เจอก็มักจะเป็นไปในทิศทางนั้น บทสรุป กฎแห่งการสมมุติไม่ได้สอนให้เราหลอกตัวเอง แต่มันสอนให้เราเลือกความจริงที่เราจะยึดถือ เพราะทุกความจริงในโลกนี้เป็นไปได้ทั้งนั้น เพียงแต่เราจะเลือกสมมุติว่าอันไหนคือของเรา ดังนั้นแทนที่จะรอให้หลักฐานภายนอกมาก่อน คุณสามารถเริ่มอยู่ในพลังงานของการมีแล้วณปัจจุบันตั้งแต่ตอนนี้เลย เมื่อใจคุณเชื่อความรู้สึกคุณเชื่อ โลกภายนอกก็ไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากต้องจัดเรียงตัวเองใหม่ให้สอดคล้องกับสิ่งที่คุณเชื่อ เพราะสุดท้ายแล้ว สิ่งที่คุณเชื่อว่ามีแล้วจะกลายเป็นจริง 3. ใช้ชีวิตเหมือนคุณได้มาแล้ว คำสอนที่ทรงพลังที่สุดข้อหนึ่งของ NevilleGoddard การใช้ชีวิตเหมือนคุณได้สิ่งที่ต้องการแล้ว มันหมายความว่าคุณไม่จำเป็นต้องรอให้สิ่งที่ต้องการเกิดขึ้น ก่อนถึงจะมีความสุขหรือมั่นใจ แต่คุณสามารถเลือกที่จะใช้ชีวิตอยู่ ในพลังงานของการมีแล้วณปัจจุบันนี้ ทำไมการใช้ชีวิตเหมือนคุณได้มาแล้วถึงสำคัญ เพราะชีวิตของเราคือกระจกสะท้อน ถ้าเรายังรู้สึกว่าฉันยังไม่มีโลกภายนอกก็จะสะท้อนกลับมา ด้วยสถานการณ์ที่ยืนยันว่าคุณยังไม่มีจริงๆ แต่ถ้าเรายอมให้ตัวเองเชื่อและใช้ชีวิตเหมือนว่าฉันมีแล้ว เราจะส่งพลังงานใหม่ออกไป ซึ่งจักรวาลไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากต้องจัดเรียงสิ่งต่างๆให้ตรงกับพลังงานนั้น นี่คือเหตุผลที่หลายคนพยายามหนักทำทุกวิธีแต่ก็ยังไม่ได้ผล เพราะหัวใจของพวกเขายังยืนอยู่ในจุดของการ ขาดไม่ใช่จุดของการมีแล้ว การนำมาใช้ในปัจจุบัน ใช้ชีวิตเหมือนได้มันแล้วไม่ได้หมายความว่าคุณต้องมีหลักฐานจริงๆก่อน แต่หมายถึงการให้ใจของคุณเชื่อและรู้สึก ว่ามันเป็นจริงอยู่แล้วในปัจจุบัน ถ้าคุณอยากได้งานใหม่อย่าใช้ชีวิตแบบคนที่กำลังหางาน แต่ให้ใช้ชีวิตเหมือนคุณเป็นคนที่ได้งานแล้ว คุณจะเริ่มพูดและคิดด้วยความมั่นใจเหมือนคนที่มีงานในมือแล้ว ถ้าคุณอยากมีความรักที่ดีแทนที่จะนั่งรอใครสักคนเข้ามาเติมเต็มช่องว่าง ลองใช้ชีวิตเหมือนคุณมีความรักแล้ว ทำสิ่งที่ทำให้คุณมีความสุข ยิ้มหัวเราะและรักตัวเองเหมือนที่คนรักดีๆจะทำให้คุณ ถ้าคุณอยากร่ำรวยอย่าเดินไปซื้อของด้วยความรู้สึกกลัวเงินหมด แต่ให้ใช้ชีวิตเหมือนคุณมั่งคั่งแล้ว รู้สึกปลอดภัยโล่งใจและขอบคุณเงินที่มีอยู่ในทุกวันนี้ ความรู้สึกคือหัวใจ เนวิลบอกว่าการใช้ชีวิตเหมือนได้มันแล้ว ไม่ใช่แค่คิดหรือพูดเล่นๆ แต่คือการสร้างความรู้สึกแท้จริง เหมือนสิ่งนั้นเกิดขึ้นแล้ว เช่นถ้าคุณอยากมีบ้านใหม่ อย่ามัวแต่นั่งมองบ้านเก่าแล้วบ่น แต่ให้คุณหลับตาแล้วรู้สึกว่ากำลังเดินอยู่ในบ้านใหม่ ได้กลิ่นไม้ใหม่เสียงประตูเปิด หรือความสุขเวลานั่งอยู่ในห้องนั่งเล่นของมัน การใส่รายละเอียดเล็กๆน้อยๆที่ทำให้ความรู้สึกสมจริง จะทำให้ใจของคุณยอมรับภาพใหม่นั้น และเมื่อใจเชื่อแล้วโลกภายนอกก็จะเปลี่ยนตาม ตัวอย่างจริงในชีวิตประจำวัน คนที่อยากสอบติดมหาวิทยาลัย ลองใช้ชีวิตเหมือนคนที่สอบติดแล้ว เขาจะเดินพูดและเรียนด้วยความมั่นใจ ผลลัพธ์คือเขามักจะทำได้จริง นักธุรกิจที่อยากปิดดีลสำเร็จลองจินตนาการและรู้สึกเหมือนดีลปิดไปแล้ว และใช้ชีวิตแบบคนที่สำเร็จแล้ว สิ่งนี้เปลี่ยนพลังงานการพูดคุยจนทำให้คู่ค้าเห็นด้วย ในชีวิตเล็กๆน้อยๆหากคุณอยากให้วันของคุณเต็มไปด้วยความสุข แทนที่จะรอให้มีเหตุการณ์ดีเข้ามา คุณสามารถเป็นคนที่มีความสุขแล้ว ด้วยการยิ้มหายใจลึกๆและรู้สึกขอบคุณสิ่งที่มีอยู่ทันที บทสรุป การใช้ชีวิตเหมือนได้มาแล้วคือการข้ามผ่านความรู้สึกขาด แล้วเลือกจะยืนอยู่ในจุดของการมีแล้ว เมื่อคุณเชื่อและรู้สึกว่ามันเกิดขึ้นแล้วในปัจจุบัน คุณจะดึงดูดเหตุการณ์สถานการณ์ และผู้คนที่จะทำให้ภาพนั้นกลายเป็นจริง ดังนั้นอย่ารอหลักฐานจากภายนอกเพื่อทำให้คุณเชื่อ แต่จงเลือกที่จะเชื่อและใช้ชีวิตเหมือนคุณได้มันแล้ว เมื่อคุณทำเช่นนี้อย่างต่อเนื่องโลกภายนอกก็จะสะท้อนกลับมาให้คุณในที่สุด เพราะสุดท้ายแล้ว ความจริงใหม่เริ่มต้นจากการใช้ชีวิตในพลังงานของสิ่งที่คุณต้องการตั้งแต่วันนี้เลย วิธีฝึกจินตนาการให้ได้ผลจริง ก่อนนอนหลับตาแล้วจินตนาการฉากสั้นๆว่าคุณได้สิ่งนั้นแล้ว คือการใช้ช่วงเวลาก่อนหลับซึ่งจิตใต้สำนึกเปิดรับมากที่สุด เพื่อใส่ภาพใหม่เข้าไปแทนที่ความเชื่อเดิม คุณไม่ต้องสร้างฉากยาวๆแค่ฉากสั้นๆ ที่สื่อว่าคุณได้สิ่งนั้นแล้ว เช่นได้ยินคำว่ายินดีด้วยหรือจับกุญแจรถใหม่ ได้อยู่ในบ้านหลังใหม่ กุญแจสำคัญคือความรู้สึก ให้รู้สึกเหมือนจริงที่สุดไม่ใช่แค่เห็นภาพในหัว ทำซ้ำทุกคืนจนจิตเริ่มเชื่อว่าเป็นความจริงในตอนนี้ เมื่อใจยอมรับแล้วโลกภายนอกก็จะสะท้อนสิ่งนั้น กลับมาให้คุณได้สัมผัสจริงๆ ผู้คนทั่วโลกพิสูจน์แล้ว มีคนได้งานใหม่เจอรักแท้ปลดหนี้ได้ เพียงใช้พลังจินตนาการเหมือนที่เนวิลสอน ชีวิตใหม่เริ่มต้นจากจินตนาการ จำไว้นะคะ สิ่งที่คุณจินตนาการคือเมล็ดพันธุ์ของชีวิตจริง คืนนี้ก่อนนอน ลองเลือกสิ่งที่คุณอยากได้สักหนึ่งอย่าง แล้วจินตนาการเหมือนมันเกิดขึ้นแล้ว ใส่ความรู้สึกจริงๆลงไปในฉากนั้น แล้วคุณจะเห็นว่า ชีวิตใหม่เริ่มขึ้นได้จริง ด้วยพลังจินตนาการของคุณเอง สุดท้าย คุณไม่ต้องพยายามเปลี่ยนโลก คุณแค่เริ่มเปลี่ยนภายในตัวเอง ให้เป็นคนใหม่แล้วโลกทั้งใบ จะปรับตัวให้เหมาะกับคุณเอง คุณไม่ต้องฝืนไม่ต้องแข่งขันกับใคร แค่ต้องค่อยๆเปลี่ยนภายใน ให้เป็นในแบบที่ดีที่สุดสำหรับคุณเอง เริ่มจากสิ่งเล็กๆในชีวิตคุณ หากคุณพร้อมเปลี่ยนตัวเองพิมพ์พร้อม แล้วเรามาเริ่มการเปลี่ยนแปลงไปพร้อมกันในวันนี้เลย และหากข้อมูลในคลิปนี้สัมผัสถึงจิตใจคุณ สัมผัสถึงเรื่องราวในชีวิตคุณ ไม่ว่าจะเรื่องใดก็ตาม อย่าลืมแชร์ข้อมูลนี้ออกไป ให้กับคนที่คุณรัก เพื่อให้ผู้คนได้สัมผัสถึง จิตใจที่แท้จริงของพวกเขาเช่นกัน และขอให้ทุกคนมีชีวิตที่งดงาม แล้วมาร่วมเป็นแสงสว่างให้กับผู้คน ขอบคุณมากค่ะ